ยี่สี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ่อมหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แรงเยอะดีครับ
อืม ที่ใต้เลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีมังกรเหล็กแล้วก็ต้องประจันครับต้องประจัน
เรา พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
โลสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
สิบเก้าสิครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
สายฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับฉลามเงิน เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ครับ ใช่ครับ
เขามวยสไตล์อะไร
เขาก็เตะอย่างเดียวครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เดินเลยครับ
ก็ตามสไตล์เราเลยเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่รังสิตนี่
ครับ ครับ
วันนั้นเราเจอกับ
ปึ๊บ
เป็นไงบ้าง
สบายชนะครับ
ชนะคะแนนมา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ห้าหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งวันนี้มาต่อยร้อยปอนด์
ครับ
คิดว่าน้ำหนักวันนี้มีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
ถ้าเข้าไปสอบนี่เกินหรือขาด
น่าจะได้ครับพอดีครับ
น่า น่าจะเกิน อืมร่างกายตอนนี้เราเป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ไม่เป็นไรครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้ปวดหัวคู่แรกนี่พร้อมลุยเลย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
วันหกสิบไปครับหกสิบ
เราคนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากด้วยที่เชียร์ผมด้วยครับพื้นที่ในวันคืนนี้
เต็มที่แน่นอนนะครับผม
ครับ